สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้ฝนพามาขายของ <laughs> หอดปั๊มแล้วจ้ะค่ะฝนขายอยู่ปั๊มน้ำมันนะ อืมอันนี้ฝนอยู่ปั๊มชูเกียรติทางมาชะอำ ไป เดี๋ยวฝนพาไปตั้งร้านนะ ป่า อันนี้มันฝนหนึ่งมาจ้ะ แต่ว่าเอาเข่าเข้าตู้หนึ่งเพิ่มอีกน้อยนึง
ไอ้เนี่ยแบบปิดได้ด้วย
ค่ะ
อันนี้ซื้อแพงไหมไม่แพง
ไม่ค่ะ ใน Shopee Lazada มีนะคะ
อ๋อ Shopee Lazada มี
ใช่ มันก็ลงเต่าจ้ะแต่ว่าลูกค้าสั่งแล้ว ฝนจัดร้านเรียบร้อยแล้วจ้า ปิ้งขนมกำลังสิสุก <laughs> ดูขนมฝนสิ มันไหม้หรือยัง <laughs> ฝนมีมันหนึ่งพร้อม มันนึ่ง มันนึ่งร้อนๆจะสุกแล้ว แล้วก็ ข้าวโพดต้มจ้ะยังไม่เดือดเลยนะ เดี๋ยวฝนสิเซตใบตองกัน งานฝนยังไม่แล้วจ้ะ น้องขอมากับพามาเที่ยว <laughs> ทั้งน้องทั้งพี่นะจ๊ะ เมื่อกี้ลูกค้ามาเอาไปแล้วจ้ะขายบ่ทัน <laughs> เปล่าน้ำเพื่อน นี่ข้าวโพดนะคะ ฝนเอาเอ่อกำมังข้าวโพดกับ กับกระบวยฝนไว้บ้านแล้วฝนลืมมามาก็เลยต้องใส่แบบนี้ไปก่อน ขนมฝนมันเฮ็ดใส่กล่องไว้จ้ะมีกล่องเล็กกล่องใหญ่ แล้วก็มีข้าวโพดกับมันต้มจ้ะ อันนี้ย่างกำลังที่สุก สุกแล้วแต่ว่าอีกร้อยด้านหนึ่งจ้ะด้านหนึ่งจะสุกดี อากาศเย็นแล้วก็ฝนก็ปล่อยๆ แล้วฝนพาทัวร์พาทัวร์ปั๊ม ปกตินี่มีร้านของฝากเลยจ้ะแต่ว่าน้องบ่มาน้องคนสวยชื่อหนูนา <laughs> แต่แกอันนี้ก็เป็นของฝากเหมือนกันจ้ะแต่ว่าเน้น แคบหมูเมื่อกี้น้องบอกอย่าถ่ายเห็นหน้านะมุดหัวลงไปเดี๋ยวนี้ <laughs> หมอบยังดี ร้านป้าขนมหม้อแกงจ้ะ เมืองเพชรขนมหม้อแกง ของของเมืองของดีเมืองเพชร หอมหวานอร่อยต้องลองนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านเดียวกันแต่ร้านผลไม้ ของกินเยอะแยะเลย ถามถามแน่ว่าวันวันหนึ่งผลจะไม่อ้วนไม่เป็นไปไม่ได้หรอกของกินเยอะ นี่จ้ะอันนี้ชมพู่เพชร ชมพู่เพชรนี่อร่อยอร่อยมากจ้ะ นี่เป็นเห็ดแบบมีเป็นแพ็คป่ะ นี่หนูกินจนว่า กินทีนึงนี่แบบน้ำลายแตก อุ้ยลูกชิบลูกชิบน่ากินยังเลย ไหนเบิ่งของดองดูป่ะนะ โอ้จ้ะ แกง่วงนะจ้ะพูดอะไรมากระลด ไอ้น้ำลายไหล อันนี้ฝนอยู่ปั๊มปั๊มชูเกียรตินะจ๊ะ ปั๊มชูเกียรติทางมาชาบก่อนถึงปั๊มอ่าเท่ง ปั๊มใหญ่คือกันจะมีเติมเติมน้ำมันแล้วก็เติมแก๊ส ของฝากไหมคะ <laughs> แคบหมูไหมคะ น้องน้อง น้องเอาหัวมุดลงไปในพื้นแล้ว <laughs> นั่นพุ่นกับประมาจากร้านพุ่นจะเป็นขายของทอดพี่สาวเพิ่นมาว่ามันขายพวกอ่าของทอดอะไรจะพวกเกี๊ยวพวกอย่างแบบนี้ อันนี้ร้านฝนเองขนมบ้าบินแสนอร่อย รับขนมไหมคะ เมื่อปั๊มฝนมีน้องขายถั่วมาพร้อมได้จ้ะจำได้ปะ ถ้าผู้ใดเล่น TikTok บ่อยๆนะจ๊ะก็ก็สิจำได้ว่าน้องขายถั่ว ข่าวดังเลย ไปแล้ว <laughs> ฮอดบ้านแล้วจ้ะ
เรื่องอื่นๆไม่จำเป็นต้องกังวลหรอก
ไส้กรอกจะได้สองไม้
ทำไมเจ้าล่ะ ไม่
กินแค่สองไม้พอจ้ะ <laughs>
ข้าก็แค่
กินแล้วก็ไปพักอ่า
อยากเห็นช่วยฝ่าบาทแบ่งเบา
เตรียมของจะเตรียมของแล้วก็นอนพักผ่อนนะวันนี้เตรียมของบ่หลายปานใดเพราะว่าเมื่อวานนี่
กล้าได้ยังไง ทหาร
เมื่อวานนี้ฝนหั่น
ทหาร
หั่นบักพร้าวหลายแล้ว
ทหาร
สามสิบโล วันนี้ก็แค่
บัดซบ
อ่า
ฝ่าบาท
ตีแป้งนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้ด่าคนเป็นแล้ว
ตีแป้งแค่สองชั่วโมงก็ก็ได้อาบน้ำพักผ่อน
ข้าเมตตาเกินไปหน่อย
ตอนแต่ตอนนี้ขอเพิ่มพลังก่อนฝนนะ
ทำให้นกน้อยคิดว่าตนเองปีกกล้าขาแข็ง คิดว่าตัวเองเป็นอินทรี
ได้มาสองไม้จ้ะกินจักหน่อยกัน
ได้ งั้นข้าจะขังท่านเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่าท่านเป็นเพียงนกน้อยที่อยู่ในกรง
อืม นึกความเบื้องหนังไปน้ำจังหนังจีน
ระเวท ที่บอกว่าข้าไม่ใช่คนที่ถูกกำหนด ให้อยู่ในพรหมลิขิตของเจ้า งั้นทำไมไม่ว่าเราจะไปที่ไหน
ผักน้ำหมอด มันลื้อบ้าน
แม้ห่างกันหมื่นลี้ ข้าก็ยังได้แต่งงานกับเจ้า
หืม
ได้รักเจ้าล่ะ นี่ไม่ใช่ฟ้าลิขิตหรอกเหรอ
ยำอยุ่ของก็คือหลับ
ข้าไม่อาจมีอนาคตแบบนั้นร่วมกับผู้อื่นได้
เป็นแม่ทัพก็ดีนะแม่ทัพน้อยเสี่ยวหลงในอนาคตแม่ทัพน้อยของเจ้า
แล้วถ้าเป็นลูกสาวล่ะ
ก็เลี้ยงดูเอาใจใส่ให้สุดๆไม่ว่าจะสิบปีขอให้แค่หนึ่งวันข้าจะไม่ยอมให้นางจากเราไปลำบากที่ภูเขาอู่หัวอีก
แม่ทัพเสี่ยวหลงของข้าหนูน้อยเสี่ยวหลง แค่คิดเฉยๆข้าก็ชอบมากแล้ว เจ้าเป็นฝ่ายวิ่งมาหาข้าทุกครั้งคราวนี้ขอให้ข้าวิ่งไปหาเจ้าบ้างนะ
เราฝนขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ
ข้าเฮ่อจิวหลิงไม่เคยให้อะไรใครเป็นครั้งที่สอง
สโลสเล
แต่กับเจ้า
เมื่อคืนเนี่ย
ข้ายอมให้เป็นพันครั้งหมื่นครั้ง
หั่นมะพร้าวหลายโพดนอนบ่เต็มอิ่ม
ข้าไปอยู่ตรงหน้าเจ้าแล้ว ถ้าเจ้ายังชอบข้า แค่เจ้ายื่นมือออกมา
วันนี้ฝนพาเที่ยวร้านจ้ะ
ข้ายินดีเอาหัวใจทั้งหมด และเวลาทั้งหมดในชีวิตให้กับเจ้า
ขอมากระพาไป
ถ้าข้าบอกว่า
พูดละคำ
ข้าไม่ชอบเจ้าแล้วล่ะ
งั้นเจ้ายังฝ่ากองไฟมาช่วยข้าทำไมล่ะ ไฟแรงขนาดนั้น
อืม
ข้ายังหนีออกมาเองไม่ได้เลยทำไมเจ้าถึงกล้าบุกเข้าไปล่ะ
เป็นใครในหอทำนายชะตา ข้าก็ช่วย แค่เห็นคนมาตายไปต่อหน้าข้า ข้าทำไม่ได้
ไปแล้วจ้า
ได้
ว่าไปไปบ่ไปจักเถื่อจ้ะ
เจ้าตรงไปตรงมาแบบนี้ ชัดเจนไม่ปิดบัง แล้วทำไมยังทำทุกวิถีทางกำจัดทุกคนที่ทำร้ายข้าด้วยล่ะ
อืม
ที่ข้าทำไปทั้งหมด
แค่หิว
เพื่อกำจัดคนชั่วให้ราชสำนักเท่านั้น
ขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วจ้ะ
ไม่ได้เป็นมากกว่านี้
บ๊ายบาย <laughs> เบิ่งสภาพ